เอาละครับมีการแท็กกันก่อนนี่แหละครับ
เหมือน street ครับคืนบอลให้ก่อนแล้วก็คืนกลับครับ
ดู
นายกับ street บาสก็เช่นเดียวกัน
การเล่นนะครับคุณมาศกับคุณโย่งคุณมาศในคนที่สวมหมวกนะครับคุณโย่งก็คือคนที่สูงกว่านะครับ นี่ถ้าดูไกลๆข้างนอกนะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาเราไม่ได้เต้น b-boy กันนะครับ beatbox กันนะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับสามารถร่วมชมร่วม รับชมกันได้นะครับนี่ครับคุณโย่งครับโอ้โหตัวสูงไม่มีนี่โอ้โหพริ้วมากเลยครับ
โชว์ทักษะครับสังเกตคนเล่น
ทักษะ
street ball เป็นคู่ต่อสู้เขาจะมักจะยืนบังอย่างเดียวครับ
จะคลึงบอลนะครับนี่การคลึงบอลนะครับใช้เท้าคลึงนะครับ
โอ้โหครับ ไอทีครับเข่าครับ
คุณโยกกลับมาครอบครองบอลครับนี่ครับถึงแม้ตัวจะสูงครับแต่ไม่เป็นอุปสรรคในการครอบครองบอลนะครับคล่องมากครับคุณโยกดูครับ นี่นันยางของไทยเองนะครับรองเท้านะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ โอ้คุณโยกนี่โอ้โหนิดเดียวครับ
ยังไงครับ
บอลยังอยู่ที่คุณมาศได้ครอบครองครับดูทักษะและ skill ของคุณมาศครับคุณสามารถครับ และคู่ต่อไปครับคุณปริญญานะครับหรือคุณบาสนะครับเตรียมตัวครับเจอคุณกับคุณเอกรัตน์นะครับหรือคุณเอกนะครับในคู่ต่อไป เรียนเชิญความพร้อมนะครับ
เดี๋ยว อาร์ตเข้ามายืนข้างใน
มูกันมันทั้งคู่ครับ
โอ้โห
มาถ่ายพี่
ระหว่างคุณโย่งครับ
ดูครับ
เดี๋ยวมาถ่ายพี่
กับคุณมาศ
เดี๋ยวต่อพี่ต่อไปเนี่ย
โอ้โหเอาละครับนี่แหละครับ ground move แบบนี้นะครับสวยๆอย่างนี้ภาพสวยๆอย่างนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับวันนี้ครับ เราจะเห็นคุณยอแสดงเป็น air move ไปแล้วนะครับในการยิงนะครับ ground move กำลังดูกันอยู่นะครับ นี่ครับคุณมาคืนบอลไว้ครับ
เออต่อบาส
เน้นครับ นี่คุณโย่งนี่เป็นนัก street ball ที่อารมณ์ดีนะครับแกจะยิ้มตลอดเวลานะครับ
ยิ้มตลอด ไปแผ่นหน้าก็จะยิ้มครับ
ครับ คือ ผมไม่แน่ใจว่ายิ้มนี่ยิ้มตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่า
ทักษะไม่ธรรมดาครับคุณโยงโอ้โหฮะเนี่ยครับ
โอ้โหคุณโย่งนี่เป็นนัก street ball ที่ทักษะยอดเยี่ยมจริงๆนะครับคลึงบอลอย่างนี้นะครับ
ส่วนใหญ่คนสูงใหญ่จะไม่ค่อยทักษะเท้าไม่ค่อยดีครับ
ครับ คุณมาศนะครับได้ครอบครองบอลบ้างครับตอนนี้ ครอบครองบอลครับ เล่นกับเวลาไปเรื่อยๆครับ ส่วนคุณโย่งก็พยายามจะนำบอลกลับมาครอบครองบอลให้ได้นะครับ
แต่บางท่านก็มาเพื่อโชว์ทักษะล้วนๆครับแพ้ชนะผมไม่สนใจครับ มาโชว์ skill ครับ
ผมขอได้โชว์ครับโดยเฉพาะคุณภาสกรนะครับ เอาละครับมาที่คุณโยงนี่ครับ ดูเขาคือบอลได้เนียนมากนะครับเพลินมากเลยนะครับดูครับโอ้โหดู นี่แหละครับโอ้โหขอบคุณขอเสียงปรบมือให้คุณโยงและคุณ